วันนี้ต่ายมีคำแนะนำง่ายๆสำหรับลูกค้าที่ใช้งานแล้วเคยเจอไฟเตือนบนหน้าปัด ไม่ว่าจะเป็นไฟ ABS หรือไฟ TPMS เราควรทำยังไงมาดูกันเลยครับ
ไฟเตือน ABS ระบบป้องกันล้อล็อก เมื่อไฟ ABS โชว์แปลว่าระบบช่วยป้องกันล้อล็อกอาจจะมีปัญหา แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ เบรกปกติยังใช้งานได้ตามปกติ เพียงแต่ระบบ ABS จะไม่ทำงาน คำแนะนำก็คือให้ลูกค้านะครับขับรถด้วยความเร็วที่เหมาะสม เว้นระยะห่างจากรถคันข้างหน้าเพิ่มขึ้น และรีบนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบโดยเร็วที่สุดครับ และไฟเตือนที่ 2 เป็นไฟ TPMS ระบบจะตรวจสอบแรงดันลมยาง ไฟนี้โชว์แสดงว่าลมยางในล้อใดล้อหนึ่งอาจจะอ่อนเกินไปหรือไม่สมดุล สิ่งที่ควรทำก็คือให้หยุดรถในที่ปลอดภัยครับ ตรวจสอบแรงดันลมยางทุกล้อ เติมให้ได้ตามค่ามาตรฐานที่ระบุตามสติกเกอร์ข้างประตูหรือคู่มือรถนะครับ ถ้าเติมแล้วไฟไม่ดับควรนำรถเข้าตรวจสอบที่ศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบเซ็นเซอร์ครับ
และสรุปง่ายๆเลยนะครับ ไฟ ABS โชว์รถขับได้ แต่ให้ลูกค้าเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถ และรีบนำรถเข้าตรวจสอบที่ศูนย์บริการนะครับ ส่วนไฟ TPMS โชว์แนะนำให้ลูกค้าตรวจสอบแรงดันลมยางตามค่ามาตรฐาน หากไฟยังโชว์อยู่ ก็แนะนำให้ลูกค้านำรถเข้าตรวจสอบที่ศูนย์บริการเพิ่มเติมครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากลูกค้ากดติดตาม กดแชร์ และกดเซฟคลิปนี้ไว้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป